กลับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาในอยู่ของอ่าเว็บ like share ผมได้บอกวิธีในการหาเงินห้าร้อยง่ายๆนะครับผมก็ท่านผู้ชมถ้าติดตามผมก็อาจจะได้ดูคลิปนี้ไปแล้ว แล้วก็อาจจะรู้ข้อมูลในการหา ตรงห้าร้อยฟรีๆตรงนี้โอเคนะผมหลังจากที่ผมได้บอกไปก็คือหลังห้าวิธีหาห้าร้อยง่ายๆจากเว็บ like share นะ แต่ว่าในการถอนได้จริงไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนแล้วก็ถ้าถอนเข้าก็จะมาอัปเดตพร้อมกับ คลิปที่ผมอัดตอนนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเราก็จะมาในการถอนเลยนะครับผม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับผมโอเคเราเข้ามาตรงที่การถอนเลยเขาบอกว่าถอนขั้นต่ำห้าร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะถอนอ่าหกร้อยได้หรือเปล่า โอเคนะครับผมก็ เขาจะหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ค่าบริการนะครับผมเขาจะหักที่ยี่สิบบาทนะครับโอเคผมจะมาถอนหกร้อยเลยได้หรือเปล่าค่อยว่ากันนะครับ เรื่องวิธีในการถอนเลยนะครับผมก็จะมีเรื่องวิธีในการถอนอันนี้ผมได้บอกวิธีในการอ่าผูกบัญชีธนาคารอะไร นี้ไปแล้วนะครับผม ก็ผมจะถอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่ทำการถอนก็หกร้อยยี่สิบนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่หกร้อยสามสิบหก ก็ผมจะถอนหกร้อยยี่สิบเขาจะหักค่าบริการยี่สิบบาทก็ตอนเหลือหก ร้อยบาทนะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านแป๊บนะครับผมรหัสในการถอนเนาะ โอเคนะครับผมก็ผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยก็จะมาทำการถอนนะครับ เหมือนว่าจะไม่ได้นะ <laughs> เราดูก่อนนะครับผมอ่าแป๊บนะครับ โทษทีนะครับแบตหมดอ่า แบตใกล้หมดแล้วนะครับ ถ้าหกร้อยอ่ายี่สิบไม่ได้ลองห้าร้อยยี่สิบนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะเรามาดูก่อนนะครับ ใส่รหัสก่อนนะครับ โอเคนะครับก็คือจะไม่สามารถถอนที่หกร้อยยี่สิบนะครับผมคือจะสามารถถอนได้แค่ห้าร้อยยี่สิบนะ แต่ว่าเราดูว่าเขาจะจ่ายหรือเปล่านะครับผมถ้าจ่ายก็จะอัปโหลดคลิปนี้พร้อมกันถ้าไม่จ่ายก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับผม ก็เวลาในการถอนก็ใช้ประมาณ อ่าสามวันนะครับผม ก็รวมวันที่ถอนไปก็ประมาณสามวันกว่านี่แหละว่าจะเข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวรออัปเดตข่าวสารนะครับผมถ้ายังถอนได้อยู่ก็ จะมาอัปเดตว่าให้มารีบ เก็บนะครับผมก็ถ้าถอนไม่ได้ก็จะมาบอกว่าไม่ต้องเล่นแล้วนะครับผมก็ประมาณแค่นี้นะครับ โอเคไว้ในการเดี๋ยวว่าถอนได้เดี๋ยวจะมาอ่าอัดคลิปแล้วก็ลงพร้อมอันนี้เลยนะครับผม ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับ money PS นะครับนะสักครบเลยฮะแค่มาต่อคลิปเอง โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็มาในอยู่ของเว็บ like share หรือว่าเว็บ ที เอช Like เจ็ดแปดเก้า นะผม เว็บนี้ผมไม่แนะนำให้เติมหรือว่ามาลงทุนนะครับผมใส่ฟรีอย่างเดียวนะครับถ้าเล่นไม่ได้ให้หยุดเล่นทันทีไม่ต้องเติมนะครับผมมันบินแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าบินตอนไหนนะครับผม โอเคนะครับผมก็คือเรามาหลังจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปที่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมเนาะอันนี้ถอนเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า เงินธนาคารมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับผม ผมจะมาอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผมก็คือ เว็บ like share นี้นะครับผมในการถอนขั้นต่ำสำหรับสายฟรีนะครับผมครั้งแรกห้าร้อยนะครับแล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สามนี้ถอนขั้นต่ำอ่า สองพัน บาทนะครับผม ก็คือสายฟรีถอนได้สามครั้งครั้งที่หนึ่งขั้นต่ำห้าร้อยหลังจากครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนี้ ถอนขั้นต่ำ สองพัน นะครับผมก็อันนี้เป็นสายฟรีนะผมแต่ว่าอัน เว็บ like share หรือว่า ที เอช Lite นี้นะครับผมผมไม่แนะนำให้มาเติมเงินหรือว่าลงทุนเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์จากเรื่องในการเติม วี พี พวกนี้นะครับผม เติมแป๊บเดียวครับผมเว็บบินแล้วครับ คงครับผมคาดว่าเว็บอ่า like share นี้น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์นี้แหละมันก็คง บินแล้วนะครับผม นะก็ย้ำเอาไว้นะครับให้มาเก็บฟรีนะผมส่วนวิธีในการอ่าเก็บฟรีง่ายๆนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมเพราะว่าผมได้เคยทำคลิปบอกวิธีในการ ทำให้ได้ห้าร้อยแบบไวๆมาให้แล้วนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในธนาคารเลยว่าผมถอน อ่าห้าร้อยยี่สิบนะครับผมเข้าจริงไหมนะครับ คืออันที่เขาบอกว่าเขาจะหักอะไร ค่าบริการยี่สิบนะครับผมแต่จริงๆคือเขาไม่หักนะครับ โอเคนะครับผมก็มาตรงที่ธนาคารเลยนะครับผมผมถอนเข้าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็เป็นสองร้อยเอ้ยเป็นห้าร้อยยี่สิบนะครับผม คือยังถอนได้อ่าผมถอนเมื่อวันที่ เก้านะครับผมถอนเมื่อวันที่เก้า ก็เข้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดก็ประมาณนับไปเลยสามวันนะครับผมเนาะ สามวันก็เงินก็เข้านะครับผม เงินก็เข้าเป็นวันที่อ่าวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับผมก็เข้า ใช่หรือเปล่า <coughs> เงินเข้าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับผม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเนาะ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับผม ก็เงินก็เข้าไปที่ ห้าร้อยยี่สิบ ทางที่ผมถอนเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม โอเคนะผมก็ ถือว่าเงินก็เข้าตามที่ผมได้ถอนไว้นะครับผม คือ เมื่อถอนเมื่อที่ผมได้ถอนไว้เมื่อวันที่เก้า แล้วก็เดือนนี้นะพฤศจิกายนนี้นะครับผมก็เงินเข้าเข้าเขาก็ยังจ่ายอยู่ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เรามาเติมนะ ผมมีวิธีในการหาแบบ ห้าร้อย ง่ายๆนะครับผม แล้วก็ใส่ฟรีสามารถถอนได้ตั้งสามครั้งเลย ไม่จำเป็นต้องมาลงทุนนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เรามาดูรายงานทีมของผมนะครับ มาครับผมทีมของผมนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมมีคนนี้คนนี้ได้อยู่ที่หกร้อยนะครับผมคนนี้เขาตั้งใจในการทำงานที่ผมบอกไว้นะครับผมก็คือ เขาผมได้บอกทำคลิปบอกไว้ว่าทำยังไงถึงจะได้ห้าร้อยแบบไวๆเขาตั้งใจทำเขาก็เลยได้หกร้อยแปดบาท สำหรับค่า mission ในวันนี้นะครับผมวันนี้วันเดียวนะ ส่วนอันนี้คนนี้ได้ไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อันนี้โอ้โห ส่วนคนนี้ได้ สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด อันนี้คือผมแนะนำว่าให้มาทำวิธีที่ผมบอกเอาไว้นะครับผมไม่ต้องเติมนะ แค่ทำวิธีที่ผมไม่บอกเอาไว้คือทำได้แน่นอนนะครับผม ส่วนลิงก์ที่วิธีที่ผมสอนทำก็คืออยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ไปดูเอานะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้มาอัปเดตของเว็บ like share ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารเว็บใหม่ๆด้วยเนาะ โอเคนะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ